รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านเช่นเคยที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้เรามีนัดกัน บ่ายโมง50 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นคิวที่โรงพยาบาลสุขุมวิทนำเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาอวัยวะส่วนปลายเอาไว้ไม่ให้ถูกตัดทิ้งจากการที่เป็นแผลเบาหวานครับ ถ้านับเวลากันจริงๆก็หลายต่อหลายสิบปีแล้วครับที่ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยต้องมีความทุกข์จากการที่ยอมทำใจ ให้หมอเนี่ย ตัดอวัยวะนิ้วเท้าหรือไม่ก็ หลังเท้าข้อเท้า ใต้เข่าตรงขานะครับแล้วก็เหนือเข่านี่ก็คือสิ่งที่เกิดจากฤทธิ์ของเบาหวานที่ทำให้ หลอดเลือดส่วนปลาย ไม่สามารถ ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายเนี่ยนะครับที่มีแผลเนี่ยได้อย่างสะดวกเหมือนตามปกติเหมือนคนปกติเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุที่ในยุคใหม่เนี่ยนะครับทางวงการแพทย์เนี่ยก็สามารถที่จะขึงพืชตรงส่วนนี้ได้แล้วก็สามารถรักษาได้อย่างตรงจุดซึ่งก็เป็นที่ ชื่นชอบนะครับของ ผู้ป่วยหรือรวมทั้งญาติที่คอยดูแลเนี่ยนะครับก็ไม่อยากให้ญาติผู้ใหญ่เนี่ยต้องมาสูญเสียอวัยวะส่วนปลายด้วยสาเหตุหลายอย่างลองไปติดตามดูนะครับ คุณสุธาสินีซึ่งก็เป็นหลานสาวที่คอยดูแลคุณป้าที่ป่วยเป็นเบาหวานมีข้อมูลในเรื่องนี้ติดตามได้เลยครับ
เริ่มแรกเลยนะคะช่วงพฤศจิกาแก มีอาการสั่น ก็เลยพาเข้าไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งนะคะไปเข้าห้องฉุกเฉิน แล้วก็ แอดมิดให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นคุณหมอทำการกรีด บริเวณเท้าเพื่อให้ มันมีช่องทางที่จะระบายหนองเลือดมันก็ยังไม่ดีขึ้นคุณหมอก็บอกว่าน่าจะต้องตัด นิ้วโป้งแล้วล่ะแค่นิ้วโป้งน่าจะยังโอเคอยู่น่าจะยังใช้ชีวิตได้อยู่พอตัดนิ้วโป้งไปแล้วสัก2อาทิตย์คุณหมอก็ประเมินว่าอาการมันก็ยังไม่ดีขึ้นอย่างที่คาดหวังไว้ปัญหาคือเลือดมันไม่ลงไปเลี้ยงที่แผลอะค่ะแผลมันก็ไม่หาย คุณหมอก็คิดว่าน่าจะ เขาใช้วิธีการจับเส้นนะคะจับเส้นเลือดคุณหมอบอกว่าน่าจะสักใต้เข่า ถ้าตัดใต้เข่าเนี่ยก็ น่าจะโอเค แต่ทีนี้เราปรึกษากันในครอบครัวแล้วว่าถ้าตัดใต้เข่าด้วยน้ำหนักของคุณป้าเอง น่าจะใช้ชีวิตค่อนข้างยาก ก็เลยต้องหาวิธีที่จะรักษาขาของคุณป้าไว้ ก็เลยลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะว่ามันมีวิธีอะไรบ้าง แล้วมีคุณหมอท่านไหนบ้างที่สามารถทำได้ ก็มาเจออาจารย์สุทัศน์ ซึ่งประจำอยู่ที่สุขุมวิทแล้วคุณป้าเองก็เคยเป็นคนไข้ของสุขุมวิทอยู่แล้ว วันนั้นฉีดสีเสร็จคุณหมอก็เรียกเข้าไปคุยเลยนะคะว่า วิธีการรักษาคุณหมอให้ option มา 2 วิธี วิธีแรกก็คือใส่อุปกรณ์เข้าไป เพื่อง้างให้เส้นเลือดมันสามารถ flow ได้สะดวกขึ้น ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณหมอประเมินไว้ว่าวิธีนี้มันก็มีโอกาสที่จะ success ค่อนข้างสูง แต่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการตัดต่อเส้นเลือดก็คือสร้างสะพานเชื่อมเส้นเลือดใหม่เลย ก็คือวิธีที่เราเลือก ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การที่จะ success สูงกว่า จริงๆ ถ้านับระยะเวลาตั้งแต่ย้ายเข้ามาสุขุมวิท คือ 7 วันพอดี จนถึงวันที่เรา discharge กลับบ้านนะคะ ทุกอย่างก็เร็วมากพักฟื้นก็ ไม่ได้ใช้ระยะเวลานาน
ระยะแรกมัน 5-6 วันมันก็เจ็บหนักเนาะแต่ พอนั่นมันก็บรรเทาไปทุกวันอะแล้วรู้สึกว่า เส้นเลือดอะไรของเราเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมเยอะ ได้ผลเยอะเมื่อก่อนเดินลำบากกว่าจะยันตัวขึ้นมาเดี๋ยวนี้เท้าก็ เหมือนเส้นเลือดสบายอะก็แข็งแรงดีก็เดินได้ดีแต่ว่าเราตอนนี้แผลมันยังมีเต็มเท้าไม่ได้ไงดีขึ้นเยอะดีขึ้นมากๆ
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทมีข้อมูลที่ มอบให้คุณหมอสุทัศน์มาอธิบายเกี่ยวกับกรณีอย่างนี้ครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับคุณหมอสุทัศน์ ฮอสลีมานนท์ ผู้แพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยกรรมหลอดเลือดจากโรงพยาบาลสุขุมวิทก็จะมาอธิบายให้ฟังว่า กระบวนการทางด้านที่ เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยนะครับ นำมารักษาคุณป้าสุภพินเนี่ยมีอะไร เป็นองค์ประกอบแล้วก็สามารถที่จะ รักษาขาของผู้ป่วยรายนี้เอาไว้ได้ติดตามจากคุณหมอสุทัศน์ได้เลยครับ
คนไข้เนี่ยมาด้วยเรื่องมีแผลที่เกิดขึ้นที่นิ้วโป้งเท้าขวานะครับแล้วก็รักษาจนสุดท้ายเนี่ยต้อง โดนตัดนิ้วเท้านะครับ ซึ่งพอหลังจากที่ตัดนิ้วเท้าไปแล้วแผลก็ยังไม่หายและมีการลุกลามเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยมาหาเราแล้วก็ทำการตรวจ แล้วพบว่าคนไข้เนี่ยหนึ่งก็คือมีการติดเชื้อเกิดขึ้นร่วมกับมีภาวะหลอดเลือดตีบตัน คลำชีพจรที่บริเวณใต้เข่าเนี่ยไม่ได้เลยเราก็เลยทำการสืบค้นเพิ่มเติมทำการฉีดสีที่บริเวณขาทั้งสองข้างแล้วก็พบว่าที่ขาขวาเนี่ยมีการอุดตันของเส้นเลือดค่อนข้างรุนแรงที่บริเวณใต้เข่าเราได้คุยกับ ผู้ป่วยเนี่ยในเรื่องของวิธีการรักษาแล้วก็ความเสี่ยงต่างๆเนื่องจากลักษณะแผลเนี่ยค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วก็ ผู้ป่วยเนี่ยยอมเสี่ยงที่จะทำการผ่าตัดได้ แล้วก็ มีร่างกายเนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแรงในระดับหนึ่งเราก็ดำเนินการนะครับทำการผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดโดยใช้เส้นเลือดของ ตัวเขาเองใช้เส้นเลือดดำเนี่ยเอามาต่อที่บริเวณตั้งแต่เหนือเข่าลงไปยัน แถวแถวเท้านะครับ ก็สามารถที่จะบายพาสเส้นเลือดเป็นผลสำเร็จ พอหลังจากที่บายพาสเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการตัดเนื้อตายเพิ่มเติม แล้วก็ทำการรักษาแผลจนสามารถที่จะออกจากโรงพยาบาลได้หลังจากที่ผ่าตัดทำบายพาสเส้นเลือดไปประมาณ 1 สัปดาห์ พอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเราก็มีการติดตามแผลมาเรื่อยๆ แผลก็ดีขึ้นตามลำดับครับ ก็ณตอนนี้แผลเกือบจะหายแล้วนะครับแผลอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่าคนไข้เนี่ยมีโรคเบาหวานด้วย แล้วก็ การเดินก็อาจจะส่งผลได้บ้างนะครับ ก็เลยทำให้แผลเนี่ยหายช้ากว่าคนปกติเล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยผลเป็นที่น่าพอใจ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ย1 ใน 3ของคนที่เป็นแผลเบาหวานที่เท้าเนี่ยถูกตัดขาไป ไม่ว่าจะเกิดจากภาวะการขาดเลือด หรือว่าภาวะที่เกิดจากการติดเชื้อก็ตามนะครับทำให้คนไข้เนี่ย มีปัญหากับชีวิตประจำวันติดตามมานะครับ แล้วก็มีโรคภัยที่ถามหาหลังจากที่คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินด้วยขาของตัวเองได้นะครับ การรักษามุ่งเน้นไปเพื่อจะทำให้เขาสามารถมีขาที่จะเดิน ด้วยสองขาได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยนะครับ สามารถที่จะทำให้แผลหายได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องตัดขาครับ
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะต้องมีภาระดูแลผู้ป่วยที่ เป็นเบาหวานมานาน แล้วก็มีแผลหากเรื้อรังนะครับ รักษาไม่หาย2 อาทิตย์ขึ้นไป ไม่หายนี่เป็นเรื่องแล้วนะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่ามันจะต้องมีปัญหาสาเหตุที่เรายังค้นไม่เจอทางที่ดีคือปรึกษาคุณหมอครับ โรงพยาบาลสุขุมวิทก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตาม รายการอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่นำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาอวัยวะไว้จากแผลเรื้อรังเบาหวาน 2 ตอนที่นำเสนอนี้ก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้โรงพยาบาลสุขุมวิทจะนำเนื้อหาสาระมานำเสนอในอาทิตย์ถัดไปวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ